โป๊ป ธนวรรธน์ชัดเจนในความรู้สึกถ้าเบลล่าไม่มีแฟนจะจีบไหม แม้ว่าเลิกลากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่รัก 9 ปี อย่างเวียและเบลล่า ได้ก่อนหน้านี้เวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ออกมาเปิดใจเคลียร์เรื่องที่เกิดขึ้นว่า ทุกอย่างมันคือการที่เราคุยกันมาตลอด เราไม่ได้ปุ๊บปั๊บปรับเลย มันคือการตกลงร่วมกัน คือเราคุยกันตลอด เราเข้าใจกันและแฮปปี้ที่เป็นแบบนี้ เราไม่เสียดาย การที่เราได้เรียนรู้ต่างคนต่างแลกเปลี่ยนความคิดปรับความเข้าใจ 9 ปี คือดีที่สุดแล้ว แต่อนาคตไม่รู้เลย เราคุยเรื่องนี้กันมานานแล้ว ไม่มีเรื่องของมือที่ 3 แต่ตอนนี้ทางฝั่งของเวียก็มีคนคุยแล้วเป็นสาวนอกวงการ และล่าสุดก็มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้นำคลิปของโป๊ป ธนวรรธน์ที่เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์เบลล่า หากเบลล่าโสดนั้นจะจีบไหม ซึ่งโป๊ปเองก็ได้ตอบว่า กับเบลล่านี่เป็นพี่น้องเลย เป็นพี่น้องที่สนิทกันและคุยกันได้ทุกเรื่อง เอาเป็นว่าทั้งสองคนนั้นจะแม้แต่เล่นละครด้วยกัน แต่ก็ชัดเจนในส่วนของตัวเอง ว่าเป็นเพียงแค่พี่น้องเท่านั้นนะคะ